สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาวันนี้ได้ตัวอย่างภาคขยายคลาส C มาให้เพื่อนๆได้ <laughs> ได้ดูนะครับ เครื่องขยายคลาส C นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเนี่ย ก็จะได้ยินบ่อยๆนะว่าคลาส เอ บี คลาส D อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็ยังมีภาคขยายคลาส C นะครับที่ใช้และก็แพร่หลายด้วยนะครับ ในงานความถี่สูงนะเพื่อนๆนะ ในงานของ เครื่องเสียงนะครับ Audio Frequency นะครับ ความถี่ตั้งแต่ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์จนถึง สิบหก กิโลเฮิรตซ์ เป็นงานของงานเครื่องเสียงเนี่ย นะครับ ก็จะนิยมใช้ในส่วนของ ถ้าเป็นภาคขยายก็จะเป็นมาแรกๆเลยก็จะเป็นคลาส A คลาส A นี่เขาก็จะขยายสัญญาณ ครอบคลุมทั้ง ความถี่เสียงนะครับ แต่เขาบอกว่าเออมันร้อน มันร้อนอืมทำงานตลอดมันร้อน นะครับ ก็พัฒนามาเป็นคลาส B พอมาเป็นคลาส B แล้ว นะครับ เครื่องร้อนน้อยลงนะครับ ก็คือทำงานในส่วนของ ถ้ามีสัญญาณเข้ามาค่อยทำงานอะไรเงี้ยค่อยทำงานเต็มที่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ปัญหาก็เกิดขึ้น ที่ที่คลาส B ว่า สัญญาณมันจะขาด ถ้าเป็นความถี่เสียงแล้วก็จะ เสียงก็ไม่ค่อยจะชัดเจน ก็คือทำงานบ้างขาดหายบ้างอะไรเงี้ย และทีนี้ ก็มีคลาส C ตัวนี้ก็เป็นคลาส C นะครับ คลาส C เนี่ยถ้าเอามาใช้กับงานความถี่เสียงเนี่ย โอ้โห ไปไม่ได้ มันยิ่งขาดหายกว่าเดิมอีกนะ นะครับ แต่ข้อดีของคลาส C ก็คือ กินกระแสน้อยเลยหรือไม่กินกระแสเลยถ้าไม่มีสัญญาณ input เออมันก็ดีเหมือนกันเว้ย นะครับ อ่าแล้วทีนี้ก็มาคลาส D คลาส D นี่ก็ฉีกแหวกแนวไปเลยก็เป็นอย่างอื่นเลยนะครับก็เป็นเหมือนสัญญาณแบบจะเป็นกึ่งกึ่งดิจิตอลไปละ เออคลาส D <laughs> นะครับ อ่ะตอนนี้เรามากล่าวถึงคลาส C นะเพื่อนนะ วงจรคลาส C วงจรคลาส C นี่ก็จะมีอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมีทรานซิสเตอร์อยู่ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับขา E เขาจะลงกาวไปเลยนะ แล้วขา C นี่ก็จะเป็นไฟเลี้ยงใช่ไหมเพื่อน อืม แต่งานความถี่สูงนี่จะเป็นพวก L พวกอะไรพวกนั้นนะครับ และสัญญาณ Input ก็จะมาอย่างนี้เลยนะครับ มี C coupling อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ in มาเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อน ถ้าไม่มีสัญญาณ Input คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่ทำงานเลยนะเพื่อนนะ ไม่ทำงานเลย นะครับ แล้วตรง output ตรงนี้ก็มี C coupling อยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ออกไปที่โหลดเลยนะครับ เนี่ยก็คือวงจรคลาส C นะครับ ในกรณีแบบนี้ทรานซิสเตอร์ไม่ทำงานเลยนะ ถ้าใส่ความถี่เสียงเข้ามาต้องมีสัญญาณไดที่แรงมากนะเพื่อนนะทรานซิสเตอร์ตัวนี้ถึงจะทำงานได้ จะผ่าน C coupling มาแล้วก็ขับทรานซิสเตอร์เลย ออกไปเลยแบบนี้เลย หรืออาจจะเพื่อนๆอาจจะเห็นในส่วนของวงจรคลาส C ที่มีตัวต้านทาน เพื่อไม่ให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานก็อาจจะเห็นเป็นพวกในลักษณะของมีตัวต้านทานสักตัวหนึ่งลงกาวไว้ เพื่อไม่ให้ขา base นะครับลอยไว้ นะครับ แต่วงจรประเภทแบบนี้นั้นเพื่อนนะถ้าใช้กับวงจรความถี่เสียงนั้นมันจะไม่ได้ความเลย มันจะมีสัญญาณรบกวนมากมายเยอะแยะเลย นะครับ มากมายมาก ก็เลยไม่นิยมใช้นะครับในส่วนของงาน ประเภทความถี่เสียงนะครับ audio frequency นะครับ ไม่นิยมเลย ก็จะไปนิยมใช้ในงานความถี่สูงนะครับ เพราะว่าความถี่สูงเนี่ยความถี่เขาจะมา โอ้โห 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 นะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ มาขับวงจรนะครับ มาขับตรงขา base ของทรานซิสเตอร์นะครับ ทั้งให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานได้ตลอดนะครับ เพราะความถี่เข้ามาแบบนี้ แต่ความถี่ที่เกิดขึ้นมันจะเพี้ยนมาก นะครับ ก็เลยใช้งานไม่ได้นะครับ ทำวงจรง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้เลยจำเป็นต้องมีวงจร low pass นะเพื่อน กรองสัญญาณก่อนที่จะออก output นะครับ นะครับ เพื่อนสังเกตไหมนะครับ มันจะมีวงจร low pass นะครับ นี่ L ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ถ้า high ก็จะลงกาวไป นี่ stage สองนะครับ บางเครื่องก็สามไปเลย เห็นไหมครับ เพื่อกรองความถี่ ถึงจะสามารถที่จะไปใช้งานขับโหลด โหลดตัวนี้ก็คือในส่วนของระบบสายอากาศวิทยุสื่อสารนั่นเอง เขาใช้ในส่วนของงาน งานสื่อสาร งานประเภทขยายสัญญาณความถี่ ความถี่สูงนะครับ คลาส C นะเพื่อนนะ ไม่นิยมใช้ในส่วนของงาน อ่า audio frequency นั่นเพื่อนนะ เพราะว่าสัญญาณมันจะฟุ้งแล้วมันจะขาดหายมาก แต่ถ้าเป็นความถี่สูง โอ้โห แจ๋วมากเลย คุณสมบัติก็คือนะ จะไม่กินกระแสเลย นะครับ ในกรณีที่ไม่มีสัญญาณ input นะครับ โอ้โห สุดยอดมาก นี่ก็คือวงจรคลาส C ที่เพื่อนเห็นนะครับ ตัวอย่าง ตัวนี้มันมันโมโมแล้วโมอีกนั่นเพื่อนนะ นี่ก็คือในส่วนของ นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์นะเพื่อนนะ เห็นไหมครับ ออกจากทรานซิสเตอร์แล้วไม่มีอะไรเลยมี C coupling มาตัวหนึ่ง ออกมา C แล้วก็มีวงจร low pass แล้วก็ค่อยออกโหลดไปที่โหลดนะครับ Input ก็ไม่มีอะไรมากเลยผ่าน C มา เข้ามาเลย ดันมาเลย เห็นไหมเพื่อน โอ้โหนะครับ นี่ก็คือวงจรคลาส C เพื่อนจะพบบ่อยนะครับในงานความถี่สูงนะ พวกวิทยุสื่อสารอะไรพวกนี้นะครับ จะไม่มีตัวต้านทานอะไรมาไบ bias ที่ทรานซิสเตอร์มากมายหลายตัว ไม่ได้ปวดหัววุ่นวายนะครับ แต่มันทำยากเหมือนกันนะพูดถึงนะ <laughs> แต่แต่มันทำยากนะครับ เอาจริงเนี่ย คือมันต้องป้องกันสัญญาณที่มันที่ที่มันฟุ้งจากวงจรนี้กลับคืนไปอะไรอะไรต่างๆนี่มากมายหลายอย่างเลยนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของวงจรคลาส C นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจะได้ยินบ่อยนะคลาส A ก็ใช้ละคลาส B เอ้ยตัวนี้มันเป็นคลาส B นะเอ้ยตัวนี้มันเป็นคลาส เอ บี นะ แต่เพื่อนๆเห็นไหมครับ เวลาเพื่อนๆซ่อมเครื่องเสียง ไม่ค่อยได้ยินว่าเอ้ยวงจรส่วนนี้เป็นวงจรคลาส C นะครับ <laughs> คลาส C มันใช้ไม่ได้ในในงานเครื่องเสียงเลยครับ มันใช้งานได้ในในในส่วนของงานเครื่องส่งนะเพื่อนพบบ่อยมากเป็นอย่างนั้นนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้โห มันหายไปไหนอะวงจรคลาส C คลาส C มาอยู่นี่เป็นอย่างนั้นนะเพื่อนนะตอนนี้ก็คือในส่วนของ พี เอ นะเพื่อนนะ ผมก็โมแล้วโมอีกนะพูดถึงนะ โมก็ไม่รู้จะโมยังไงละถ้ามีสัญญาณเข้าก็ถึงทำงานนะครับเขาคือถ้ามีสัญญาณทางด้านอินพุตเขาถึงจะสามารถที่จะดึงกระแสแล้วก็ทำงานได้นะให้เพื่อนดูนะถ้ามีการกดสัญญาณจากวิทยุสื่อสารแล้วมันถึงจะทำงานนะเพื่อนตามปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่มีสัญญาณอะไรเข้าเลย ถึงเราจะปล่อยไฟเข้าไปเลี้ยงวงจรวงจรก็ไม่ทำงานนะครับ ตราบใดที่ไม่มีสัญญาณอินพุตนะครับ นี่ก็คือวงจรคลาส C นั่นเพื่อนมันมาอยู่นี่นะครับ ไม่ได้อยู่ในเครื่องเสียงนะครับ มันมาอยู่ในเครื่องส่งนะครับเพื่อนครับ โอเคนะครับเล่าให้เพื่อนฟัง เดี๋ยวเพื่อนจะสอบถามว่าโอ้โหคลาส C มันไปไหนอ่ะมันมาอยู่นี่นะครับเพื่อนนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเกิดข้อสงสัยมีมีผู้ถามมาอยู่นะมีหนึ่งคนนะครับที่ถามมา วงจรคลาส C ไปไหนช่างวิทย์ ไม่เห็นมีเลย โอ้นี่ไงคลาส C มาอยู่ในเครื่องส่งนะครับเล่าให้เพื่อนฟังครับ ต้องจากไปนะฮะแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับ ไม่ค่อยนิยมหรอกครับมันใช้ในงานเครื่องส่ง แล้วก็เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเกี่ยวกับคลาส C สักเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนมากจะเป็นคลาส เอ บี เพราะเพื่อนๆผมเนี่ย ชอบในส่วนของงานเครื่องเสียงนะครับไม่ใช่เครื่องส่ง พอแล้วนะครับ สวัสดีครับ